โจทย์ข้อนี้เป็นเรื่องเซตโจทย์บอกว่าจากการสำรวจนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ หนึ่งร้อย คน เกี่ยวกับทีมฟุตบอลที่ชื่นชอบ คือฝรั่งเศส เยอรมัน และบราซิล มีนักเรียนชอบทีมฝรั่งเศส สี่สิบ คน เยอรมัน ห้าสิบแปด คน และบราซิล สี่สิบแปด คน คนที่ชอบทีมบราซิลอย่างเดียวเนี่ย สิบสี่ คน ไม่ชอบทีมใดเลย ห้า คน โจทย์อยากทราบว่ามีนักเรียนที่ชอบทั้งฝรั่งเศสและเยอรมันกี่คน เราใช้แผนภาพของเวนออยเลอร์ในการช่วยทำโจทย์ข้อนี้ โดยเรากำหนดให้ F เป็นนักเรียนที่ชอบทีมฝรั่งเศส G เป็นนักเรียนที่ชอบทีมเยอรมัน และ B เป็นจำนวนนักเรียนที่ชอบทีมบราซิล โจทย์ให้หานักเรียนที่ชอบทั้งฝรั่งเศสและเยอรมัน ก็คือส่วนที่แรงเงาสีแดง นั่นคือโจทย์ให้หา เอ็น เอฟ intersect G นั่นเอง มาดูสิ่งที่โจทย์ให้มา โจทย์บอกว่านักเรียนม สี่ หนึ่งร้อย คน นั่นคือ universal เท่ากับ หนึ่งร้อย นักเรียนที่ชอบทีมบราซิลอย่างเดียว สิบสี่ คน แล้วก็ไม่ชอบทีมใดเลย ห้า คน นั่นคือ ห้า คนเนี่ยอยู่นอกวงทั้งสามวง ดังนั้นในส่วนที่แรงเงาสีฟ้าเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยลบสิบเก้า คือ แปดสิบเอ็ด และจากสูตร Union เอ็น เอฟ Union G เท่ากับ เอ็น เอฟ บวก เอ็น จี ลบด้วย เอ็น เอฟ intersect G เราแทน เอ็น เอฟ intersect G ด้วย แปดสิบเอ็ด เอ็น เอฟ คือจำนวนนักเรียนที่ชอบฝรั่งเศส สี่สิบ เอ็น จี ชอบเยอรมัน ห้าสิบแปด หลังจากนั้นเราแก้สมการหา เอ็น เอฟ intersect G เอ็น เอฟ intersect G เท่ากับ สิบเจ็ด นั่นคือมีนักเรียนที่ชอบทีมฝรั่งเศสและเยอรมันจำนวน สิบเจ็ด คน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเจอโจทย์ลักษณะนี้เราจะใช้สูตรนี้ในการแก้ปัญหาโจทย์